เฮ้ยเฮ้ยมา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 ดูนี้หน่อยมาดูนี้หน่อย
คนดี มามามา
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
คือสองคนนี้ตายพร้อมกันเลย
เออใช่เหรอพร้อมกันเหรอพี่ผมว่ามันมันมันเยื้องๆกันหน่อยไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมเจมส์แล้วเอฟบอกว่าเอฟเป็น Canadian ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคเลยแกล้งพี่เบิร์ด
เองคนเอง
แต่เดี๋ยวก่อนผม jamezconer มา stream สดบน Twitch ที วี ทุกวันเลยนะครับฝากกดติดตามและมาดู stream สดกันเยอะๆนะครับ ฮะมาละ
มาละ
ใส่หมอกซาบัวใส่หมอกกันแล้ว <laughs> พี่ลี่พี่อยู่หรือเปล่าเอ้าเดี๋ยวอันนี้ไม่มีใครอยู่กันเลยเหรอไม่มีใครอยู่เลยไม่มีใครอยู่เลยพี่พี่เวส
กล้าอยู่ไหนอะเจมส์กล้าอยู่ไหนอะ
แน่ฮันแน่ฮันแน่ปกป้องกล้าเร็วปกป้องกล้าเร็วเต้ปกป้องกล้าเร็วพี่เบิร์ดปกป้องกล้าเร็วเต้ พี่เวสพี่เวสพี่เวสเดินมาจากตรงไหน
พี่เดินมาจากข้างบนสุดเลยพี่วนหาก้าอยู่
ข้างบนสุดตรงกลางหรือข้างขวาหรือตรงซ้าย
พี่เดินทะลุเข้าไปในโบสถ์แต่ไม่ได้เข้าลึกแล้วก็ลงมาวนน้ำพุเข้าธนาคาร
หรือพี่
มันขึ้นว่าฟาวเด็ดพี่ล็อกลีนะ
ใช่
ใช่จำสีผิดจำสีผิด
เต้พี่เดินหาก้าเต้มันใส่ร้ายกู
ถ้าอย่างนั้นน่ะไม่ใช่เบสหรอก
เต้พยายามจะใช้เรื่องนี้เป็นเครื่องมือ
โอ้
ฮ่าแน่ยิงตัวเอง
ชัดเจน
น้องพี่เหรอ
ไม่น่าใช่น้องพี่
เดี๋ยวแล้วใครแล้วใครฆ่ากล้า
ทำไมหนูมีสองอ่ะ
เต้เต้โหวต
ไปเที่ยว
ผมจะเอาเวลานี้ผมไปทำ quest แล้วกันนะ ผมรัด quest เลยระหว่างที่คนเขาชุลมุนกันอยู่ผมจะไปทำ quest นี่เรา
พี่ว่าพี่พอจะจับอะไรได้บางอย่างละ
จับอะไรพี่
อันนี้เดี๋ยวกูอธิบายให้ฟังคือไม่ไม่น่าจะเป็นคู่รักกันแต่ว่าเอฟอะเป็นแอมเพอร์แล้วเอฟอะจะมายิงเสร็จแล้วกระสุนไปเด้งโดนเต้ เต้ตายเสร็จปุ๊บเอฟก็ตายด้วยเพราะเอฟแบบว่า
ยิงผิดใช่ไหม
แสดงว่าเต้ไม่ได้เป็นพี่ก็ไม่ได้เป็น
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วผมรู้แล้ว
ฉะนั้นเนี่ยเหลือคนอื่นๆนะที่เป็นก็คือชื่อสองพยางค์
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือน
พี่เบิร์ด
ผมว่าแพตตี้เนี่ยแหละ
พี่เบิร์ดก็สองพยางค์พี่เอกก็สองพยางค์
ไม่พี่ชื่อพี่เอก
อย่าท
ทำไม
ำหลื่นลื่น
ถามจริงนักสืบติดคุกเหรอ
สวัสดีครับผมเอ่อผมเป็นดารา
พี่นี่เป็นยังไงบ้าง
ดาราเซเลบชื่อดัง
นักสืบติดคุกได้ด้วยเหรอ
ไอ้เบส
นักสืบติดคุกอ่ะ
คดีนี้ได้ถูกปิดลงแล้วยังไง
เดี๋ยววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นพี่เมื่อกี้ลาวเมื่อกี้ผมไม่ได้เล่นเลยผมผมลุกไปเอาไอ้ปลั๊กพัดลมไปเสียบมา
ทีนี้พี่เดินกับอ่าพี่เบิร์ดน้องแพทแล้วก็ไอ้เบสแล้วพี่เป็นผู้โชคดีซึ่งพี่ไม่โดนฆ่าเพราะพี่ไปเดินสีกับคนอื่นแล้วพี่ก็เห็นน้องแพทแปลงร่างเป็นปูเต้แล้วฆ่าพี่เบิร์ดซึบซึบหนึ่งเสร็จไอ้เบสไอ้เบสแบบตกใจเฮ้ยเอาเลยเหรอเอาตรงนี้เหรอน้องแพทแล้วไอ้เบสก็กดฆ่าพี่แต่ว่าตัวกระสุนมันเด้งไปโดนแพท
ผม
ตายด้วยงั้นที่เหลือน่ะมันมึงแน่ใจได้ไงว่าคู่รักไม่ได้แบบว่าแบบข้ามสายพันธุ์
งั้นผมขอปรึกษากับพี่ลี่ก่อนพี่ลี่ครับพี่ว่าเรื่องที่พี่เอกเล่าเมื่อกี้มันเป็นเรื่องจริงหรือจ้อจี้ครับ
จ้อจี้
ผมไม่รู้
แตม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 จ้อจี้งั้น
หนึ่งโหวตจะได้คุณ
เอาจ้อจี้เหรอคือผมไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้
ทุกคนจะได้รู้ว่าสิ่งที่พี่พูดมานั้นคือเรื่องจริง
เอา
เฮ้ยนี่ไงไอ้เบสมันยิงเห็นไหม
พี่เบสพี่ร้ายมาก
เดี๋ยวแล้วเจมส์
เป็นต่ออยู่
ทำไมเป็นอย่างนี้
เอา
กูก็อุตส่าห์ชี้แจงแถลงไขไม่ไงเยี่ยมเลย
เอาก็พี่ลี่บอกจ้อจี้คือคือไม่คือผมไม่รู้เรื่องเลย
ผมเปลี่ยนก็เปลี่ยนเล่าให้ฟังแล้วไง
คืออะไรอ่ะ
พี่เมาทำไมอ่ะเจมส์
พี่มันชี้มาโดนพี่
ขอโทษขอโทษครับขอโทษ
ไอ้เจมส์มันตบจ้อจี้ใส่พี่เอกพี่เอก
ใช่มันมันเด้งไปโดนคนอื่นด้วย
พี่เอกพี่เอกอะโชคร้ายมาเจอคนบ้าอย่างพี่เจมส์เนี่ยพี่อะ
คือกูเล่าสนิทดีกูแพ้ไอ้คนที่แม่งไม่ได้เล่าอะไรเลยกูงง
สามสี่
หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง
เฮ้
Hey my friend where you come from eh
ไต้หวัน
I'm from Taiwan number one Taiwan number one
เฮ้ยมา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 ดูนี้หน่อยมาดูนี้หน่อยมาดูเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
คือสองคนนี้ตายพร้อมกันเลย
เออใช่เหรอพร้อมกันเหรอพี่ผมว่ามันมันมันเยื้องๆกันหน่อยไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมเจมส์แล้วเอฟบอกว่าเอฟเป็น Canadian ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคเลยแกพี่
พอเองอันนี้ คนเอง
ประเด็นคือเมื่อกี้ที่ผมจะให้ดูก็คือหิ่งห้อยครับมันเป็นหิ่งห้อยในด่านนี้คือผมก็เลยจะพาไปดูหิ่งห้อยกันและอยู่ๆเต้ก็ปาดคู่รักคู่ที่ตาย
คือเขายังไม่ทันได้ดูหิ่งห้อยก็ตายไปก่อน
ใช่ครับโดนห้อยไปก่อน
ไอ้บังไอ้บัง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบิร์ดก็บอกอยู่ว่า sheriff ค่ะไอ้เจมส์
อะไรนะ
ชอบการกระทำหน่อยไอ้เจมส์
เต้ไม่ได้ทำเต้ไม่ได้ทำพี่
ไม่ได้ทำมึงมาบอกไอ้ตอนนี้เนี่ย
ไม่แต่เวลาที่พี่
ยังไม่ได้เล่นเลย
เดี๋ยว
คนนั้นเป็นนะ
ไม่ก็ตอนนี่เห็นไหมรอดโธ่
เดี๋ยวกูโดนส่งเข้าคุกแล้ว
ไอ้เต้มันโลกมั่วมันเป็นแต่มันเป็นจริงนะ
เจม
พี่พี่เอ้ยเอาจริงนะพี่พี่พี่ดูจาก react เมื่อกี้พี่ว่าเต้เป็นไหมดูคือมันไม่อยากตายปกติคนธรรมดามันอยากตายกันใช่ไหมมีใครอยากตายไหมผมว่าอยากตายมากนะ
แต่ถ้าตายช่วยช่วยหาศพให้หน่อยได้ไหม
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่พี่ลี่ตาย
รู้ได้ไงพี่
พี่เจมไม่ react เลยนะพี่เจมไม่ react เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่นี้ พี่เจมไม่มี react นะ
ไปไปเซเลบไปเลยมาหา
พี่นี่เป็นเซเลบ
ข้าว่าแล้วเชียว
เจมก็เช่นเดียวกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีคนไม่รู้เหรอ
พี่โมเต้ไม่รู้
รู้
มี
รู้ว่าอะไรเต้
ไม่คือผมอะเฮ้ยมาคนแรกเลยแล้วบอกเฮ้ยพี่ลี่ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่พี่ลี่ตาย
รู้ได้ไงพี่
พี่เจมไม่ react เลยนะพี่เจมไม่ react เลยนะ
ไอ้เพื่อนรัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูหนูบอกว่าเอ้ยพี่โมเต้บอกเป็นอะไรอ่ะอย่างเงี้ย
เป็นอะไรอ่ะ
เธอถามเขาว่าเขาเป็นโดโด้หรือเปล่าเขาเฮ้ยไม่ใช่
ตอนแรกที่เขาฮือแรกแล้วเขาก็เลยถามว่าเอ้ยเธอเป็นโดโด้ปะเนี่ยเธอก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวโดโด้ก็มองไม่เห็นนี่หว่าว่าใครเป็น
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ไม่รู้
แต่ทีนี้พี่โมเต้บอกว่าไม่เป็นโดโด้ไง
งั้นใครเป็นเซเลบใครเป็นเซเลบพี่โบเต้
พี่ลี่ไง
เราเฉลยตั้งแต่ต้นแล้ว
เออเซเลบคือพี่เอฟ
นี่ไงเรา
โดนยิงได้ไงอ่ะ
ยิงพลาดยิงยิงพลาดยิงพลาด
น่าจะยิงพลาดทรงละ
เดี๋ยวแพตตี้รู้ว่าเซเลบตายไม่ใช่
คือเรารู้กันหมดเลยเว้ย
เอางี้มีใครมีใครยังไม่รู้มีใครยังไม่รู้ว่าพี่ลี่
ไม่พี่เอกคือมีมีมีผมมีมีพี่เบสอะเฮ้ยพร้อมผมเลยแต่พี่เบิร์ดเฮ้ยช้ากว่านิดนึง
แต่คนที่
นิดนิดแต่นิดแต่นิดเดียวแต่นิดเดียวนะนิดเดียว
ผมยอมรับเลยนะว่าผมเป็นโดโด้
แค่นิดเดียวก็เสียวหลัง
แต่เดี๋ยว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 ผมจะอยู่ฝ่ายฝ่ายฮะโอเค
เอาง่ายอย่าไปโหวต
เป็นเป็ดอยู่
อย่าไปโหวตพี่อย่าไปโหวตมัน
อะไรกันแน่เนี่ยไอ้ที่พี่เบิร์ดบอกว่าพี่เบิร์ดให้ให้ช้านิดนึง
อ๋อแล้วกูตายแทนมึงเงี้ยเต้จริงปะเนี่ย
โดโด้ชนะเฉย
ใช่ไหมใช่
มันสูตรไหนวะกูชนะได้ไงมันสูตรไหน
โอ้ยแล้วใครไปโหวตไอ้เชฟอ่ะ
คนมีความรักอ่ะมันจะดูเด็กลงไปห้าสิบปี
เฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นป่ะ
ใช่หรอ
ใช่ใช่
ขึ้นขึ้นขึ้นเฮ้ยพี่ลี่ตาย
เฮ้ยไอ้เจมไม่ตายไอ้เจมไม่ขึ้น
อ๋อใครไม่ขึ้นนะ
ขึ้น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 
พี่เอกพี่เอกพี่ลี่เรียกพี่ลี่เรียก
ได้ได้
พี่ลี่อยู่นี่พี่ลี่อยู่นี่
ไหน
นั่นนั่น
อย่าทำอะไรฉัน
ง่ายไอ้เจมมันมาจริงจัง
พี่เอกไม่กล้ายืนหรอก
เดี๋ยวมีคนแปะระเบิดผมมีคน
เอ้ย
เดี๋ยววัดเฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้
ผมกำลังจะลุกไปฉี่ผมกำลังจะลุกไปฉี่แล้วมีคนแปะระเบิดผมผมหันกลับมาทัน
เดี๋ยวเหลือแต่ขาเลย
ใครตายอ่ะแล้วใคร
ไอ้เหลือแต่ขา
ตาย
อันนี้ใคร
แล้วใครไปส่งระเบิดอ่ะ
เมื่อกี้ผมถือผมโยน
ไม่รู้
ผมจับพิรุธไอเจมได้มากเลยคือเมื่อกี้ไอเจมมันมาทำไอเชเจเลียแล้วผมว่าทุกคนตกใจเหลือแต่ขาแล้วพอเจมมันทำเสร็จมันก็แบบเฮ้ยเหลือแต่ขาเหมือนมัน delay มากเลย ไอเจมเขาตกใจกันตั้งนานแล้วมึงไม่ต้องมาเนียนตกใจ
กูอีกแล้ว
เมื่อกี้พี่เอกจำได้ไหมผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปฉี่ผมเป็นไอ้นี่แล้วผมจะยืนล่อไว้ให้ผมลุกมาผมผมหันมามองเห็นอะไรขึ้นแปดวิผมก็หันกลับมาอ่านว่าคุณกำลังจะระเบิดในอีกสามสองผมก็เดินมาใส่พี่เอฟ
เอาละแพท
ใกล้แล้วมันมีตัว
พี่ว่าแพทน่าต้องช่วยอะไรพี่หน่อย
หนูขอร้องว่าไม่ใช่พี่เจมอย่างแน่นอน เพราะว่าหนูอ่ะเป็นบอดี้การ์ดพี่เจม
และเหตุผลที่กูเฮ้ย delay เมื่อกี้คือกูปิดไมค์ไออยู่ไอ้นุ่ม
อ๋อปิดไมค์
เจมเอาเจมเอาโรคระบาดมาเป็นข้ออ้างไม่ได้
เดี๋ยวนะต้นต้นระเบิดต้นระเบิดมาจากใครอ่ะ
ผมโดนแปะแต่ผมไม่เห็นว่าใครแปะ
ผมเคยดูในหนังอ่ะพวกพวกพวกที่แบบชอบถือระเบิดพวกอะไรยัดระเบิดมันจะเป็นอาบัง
เจม
ใช่เหรอ
อาบัง
พี่พี่เสมเหรอ
อันนั้นไม่ใช่ระเบิด
พี่เสมโดนใบนี่หว่า
อ๋อเอานั่นโรตีอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยดีนะ
เดี๋ยวใครโหวตกูทั้งสองโหวตเนี่ย
ดีนะ
อย่าให้รู้นะ
ไม่ทำอะไรให้
อย่าให้รู้นะว่า
คุณล็อกลีครับคุณล็อกลีครับผมขอระเบิดหน่อยครับ
ไม่มีครับผมไม่มีระเบิด
มันสิบวิมันจะนับถอยหลัง
ที่สุดในโลก
อ๋อระเบิดเขาบอกว่าใช้ได้รอบเดียวในตอนหนึ่งเกม
อ่าว่า
ใช่เหรอไม่นับ
ขึ้นบอกอ่ะเจม
ไม่รู้ผมเดาพี่ผมว่าผมว่าทำ quest จะเสร็จแล้วนะนี่ทำ quest กันไหมเนี่ย โอ้เซเลบตายอย่างนั้นนั่นเลย
พี่ลี่คือคนที่โยนระเบิดใส่ผมใน turn แรกแล้วผมมาโยนใส่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้คือของ
เออไม่พี่เอกเอาจริงๆผมจะบอกว่าระเบิดเหมือนเหมือนเหมือนพี่เอกเอามาเอาแปะผมนะพี่เอกอะ
ใช่พี่เอาไปแปะน้องพีจริงพี่กด E เนี่ยพี่รู้เลยว่ากด E
พี่เอกจ้อจี้
จ้อจี้แล้ว
เดี๋ยวพี่ลี่ให้ผมมีเครดิตบ้างดิรอบนั้นพี่ลี่ไม่ช่วย
โอเคผม
พี่เชื่อผมเลย
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
น่าจะเป็นพี่ลี่ว่ะ
ไม่พี่เอกจ้าจี้พี่เอกจ้า
มีโหวตพี่ลี่
ผมไม่รู้ผมโหวตมั่วพี่เสมอ่ะ
จริงๆพี่ก็ว่าผมโหวตผมโหวตพี่ลี่คนเดียวเดี๋ยวพี่เอก
โหวตพี่ลี่อยู่คนเดียว
รู้เลย
ผมผมโหวตพี่ลี่คนเดียว
พี่เป็น
พี่เอกโกหกเว้ยเมื่อกี้พี่เอกโกหก
พี่เอกอะโดโด้กับเป็ดอะห้าสิบห้าสิบเลย
คือคือเมื่อกี้ผมเออว่ะเออใช่ใช่พี่เอกน่าจะเป็นโดโด้เพราะว่าพี่เอกเหมือนจะโหวตตัวเองเพราะเมื่อกี้โหวตพี่ลี่หนึ่งเดียวคือผมผมผมโหวตพี่ลี่ผมโหวตพี่ลี่จริง
ผมโหวตพี่เสม
น้องพีกับเอกเป็นใช่หรือไม่
ไม่ไม่ไม่พี่เอกเป็นโดโด้พี่เอกโดโด้พี่เอกโดโด้เฮ้ยเรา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 ไปกดปุ่มกันไปกดปุ่มกัน
ผมเป็นแคนดิเดตจริง
กดนะกดนะกดนะ
พี่พี่เสมกด
เอาเชื่อมีวิกฤต
อยู่
พี่เอกโดพี่เอกโดโดไม่ไม่ไม่ผมผมผมเป็นนี่ผมเป็นนี่เอาเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอาเลยเอาเลยคุ้มกันให้คุ้มกันให้
เดี๋ยวแน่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 มีคนซ่อมแล้ว
ศพอยู่ไหนครับคุณผู้หญิง
น่าจะโดนใบ
สิ่งที่ผมเห็นคือเข้าไปในร้านหนังสือปุ๊บมีผมมีพี่เบิร์ดแล้วก็มีน้องแพทเสร็จปุ๊บพี่ก็เห็นพี่ลี่เดินเข้ามาแล้วก็พี่เบิร์ดก็หายไป
จ้อจี้
พี่เจมส์พี่เจมส์พี่ลี่อย่างที่เราคุยกันโอเคว่าในห้องครัวพี่เบสด้วย
อย่างที่บอกครับว่าคุณอบังนั่นแหละน่าสงสัยมาก
อบังถือธนูใช่ปะ
ฮะถือเดี๋ยวถือธนูกูไม่ใช่เหรอ คนถือธนูมีแค่กู
ก็บังไงพี่บังอ่ะ
บังแดง
บังธนูบังธนูเอา
พี่เสมเหรอฮัลโหล
บังธนูไม่ใช่ไม่ใช่บังธนูพี่เถิกหน่อยบังธนู
ใช่ใช่พี่พี่บังธนูอยู่
โดนัลเหรอโดนัล
คือตัวพี่บังธนูบังธนูอยู่พี่อยากจะให้ถบออกซ้ายไปหน่อยนึงจะได้เห็นธนูชัดๆใช่
เร็วเร็วรีบขยับเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว
พี่บังอยู่
บังไม่น่าอยู่แล้วดูทรง
เกมเนี้ยมันจบแล้วอะไรวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนี้ฮัลโหลพี่
ไม่ใช่
เราไม่ได้คุยกันเหรอ
ไม่
เดี๋ยวเป็นจริง
โดโด
โอ้ยโอ้ว่าแล้ว
เอาแล้วทุกคนผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมกันเยอะๆนะครับขอบคุณมากเลยครับ